ชาวราศีพฤษภกับดาวอาทิตย์ย้ายไปราศีตุลในวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องครอบครัว เรื่องคนในบ้าน เรื่องคนในครอบครัว สมาชิกในบ้าน สมาชิกในครอบครัว ให้ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยของตนเอง หรือของคนในบ้าน ของคนในครอบครัว ชาวราศีพฤษภควรหันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ ใส่ใจในเรื่องของอาหารการกิน การออกกำลังกาย ควรหันกลับมาใส่ใจ แก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งปัญหาเรื่องบ้าน ปัญหาเรื่องรถ ปัญหาเรื่องคนในบ้าน เรื่องคนในครอบครัว การจัดบ้าน การจัดที่อยู่อาศัย การจัดการสะสางปัญหาต่างๆอย่างเป็นระบบ ก็จะช่วยให้ชาวราศีพฤษภเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างไม่ยากนัก